สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ผมได้โพสต์ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ แล้วก็มี อ่า รัตนพรฟาร์ม อี พี หนึ่ง นะครับ อันนี้ผมจะมาส่องเฟซ ไอ้ส่อง ส่องช่อง อ่า YouTube ของอาจารย์ผมนะครับ ของครูผม คนที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับ คนที่สอนสกัดทองผมนะครับ อันนี้อะไรนี่ ทองคำหนักหนึ่งกิโล ห้อยคอจะเป็นยังไงนะครับ อ่า อันนี้คืออาจารย์ผมนะครับ อันนี้ก็คือคนที่ให้วิชาผม วิชาสกัดโลหะมีค่า การธุรกิจของเก่านะครับ ธุรกิจของเก่าเป็นยังไง มาดูกัน อันนี้คือสอนสกัดทอง โลหะมีค่า และขายขยะอิเล็กทรอนิกส์ เขาขายกันในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะ อันนี้คลิปนี้ก็จะได้เห็นชื่อ ชื่อกลุ่มนะครับ ชื่อกลุ่ม แล้วก็สิ่งที่เขาโพสต์ขายกันนะครับ นี่ครับ ก็มีบอร์ดเขียวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่พังแล้ว เป็นขยะนั่นแหละ นั่นแหละครับ อันนี้คือแรม คือ ซี พี ยู คือฮาร์ดดิสก์นะครับ ขายแล้วครับ เห็นไหม โพสต์ อันนี้ขายออนไลน์กันนะครับ นี่ อันนี้หมดหนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ก็จะมีที่สำหรับ มี อ่า ผม ผมจะเรียกว่าโลกสำหรับคนในวงนี้นะครับ อันนี้คือคอมพิวเตอร์ นี่คือ ซี พี ยู เขาก็จะไปหามาขายนะครับ หามาโพสต์ขาย อันนี้คือฟิวนะครับ ฟิว ฟิวบ้าน ตัวนี้ใช้สกัดเงิน ทั้งในทำมาจากเงินนะครับ อันนี้ก็คือถ้าจะทำทองได้ก็คือต้องใช้วิธีการลอกทองนะครับ ขั้นตอนการสกัดการลอก ไม่ได้ทำแป๊บเดียวนะครับ เป็นวันนะครับ ถ้าทำ เป็นวันถ้าทำ อันนี้ก็คือจะเอาไปลอกทอง ขายได้ไหมครับ โพสต์ขึ้นมา นะครับ อันนี้คือกลุ่มอันนี้ถามว่าโลหะอะไร อย่างนี้นะครับ ก็มีวัตถุดิบในการทำทองก็มีเยอะครับ มีหลากหลาย บางคนก็มาโพสต์นะครับ มาโพสต์ก้อนหินอย่างนี้ ก้อนหินก้อนหนึ่ง บอกว่าเป็นทองอย่างนี้นะครับ มีนะ มี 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 โพสต์ก้อนหิน อาจารย์ผมพูดให้ฟัง เอาก้อนหินมา มาขาย บอกว่าก้อนหินเป็นทอง ก็นำมาสกัดสิครับ ออกมาไม่เหลืออะไรเลย มันคือก้อนหินธรรมดา อย่างนั้นก็ยังมีนะครับ ในวงการนี้ อันนี้ก็คือจะไปลอกปิดการขายไปแล้วนี่ ส่วนมากจะก็โพสต์อะไรขึ้นมาในนี้ก็จะขายได้นะครับ อันนี้คือตลาดสำหรับหาวัตถุดิบ หรือมีของเก่ามีของลักษณะอย่างนี้จะขายนะครับ อืม ก็ดูนะครับ นี่ไปดู ไปดูช่องผมนะครับ ไปดูช่อง YouTube ของผม ไปดูช่อง เอ่อ กดกลับนะครับ วิดีโอของคุณ จัดการวิดีโอ อ่า อี พี สี่ นะครับ อี พี สี่ นี้จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมานะครับ คลิปจะรันตอน หกโมงเช้า สามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็กดติดตาม YouTube ผมด้วยนะครับ มีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ คลิปทำขนม ผมก็จะทำคลิป อ่า เกี่ยวกับอาหารนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการรีไซเคิลนะครับ แล้วก็ทำ อ่า ฟาร์มแพะนะครับ เดี๋ยวมาดูฟาร์มแพะนิดนึง
สวัสดีครับ
อันนี้ก็คือ
นี่ก็เป็นการ
เครื่องผสมปูนที่นำมาทำเป็น
ทำอีกคลิปหนึ่งของผมนะครั่บ
อาเครื่องผสมอาหารแพะนะครับ
นี่คือเครื่องผสมอาหารแพะนะครับ
อันนี้ก็
อันนี้เอาไปเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะมี
กดเข้าไปดูในคลิปนะครับ
อาหารหมักนะครับ แล้วก็อาหารสด
ไม่งั้นก็ต้องใช้มือคนนะครับ ต้องใช้มือคนถ้าไม่ใช้เครื่องอันนี้คือทุ่นแรงนะครับ
มี หญ้าสดที่ใช้เครื่องสับสับนะครับ แล้วก็
ถ้ารู้ว่าอาชีพเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ
ใช้ มันผสม
เลี้ยงง่ายขนาดนี้ทำง่ายขนาดนี้แล้ว
แล้วก็หญ้าหมัก ผสมนะครับ
ยังมีเวลาแต่ละวัน
เอาให้ต้นทุนต่ำที่สุดนะครับหญ้าก็ปลูกเอง
เหลือนะครับ ทำอย่างอื่นได้อีก
ใส่รำอะไรลงไปด้วยนะครับ
รู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้วนะครับ รู้งี้ทำตั้งนานแล้ว
ต้นทุน ต่อตัวนี้ต้องถูกนะครับ
สกัดทองก็
ต้องไม่เกินตัวละสองบาทในการเลี้ยงต่อวัน
ถ้าคนที่ทำเป็นแล้วก็ทำไม่ยากนะครับ แต่ว่า
นี่คือการนี่คือ
ถ้า
การผสมอาหารโดยใช้เครื่องนะครับ
จะดูตาม คู่มือผมที่ผมให้นะครับ ที่ผม
ก็
ผมไม่ได้ให้หรอก
ใครดูใครเห็นคลิปก็
ผมไม่คิดจะให้ใครเพราะอาจารย์ให้ผมมาฟรี
ฝาก
ถ้าดูตามคู่มือ
กด
ถึงได้คู่มือไปก็ก็ทำไม่เป็นนะครับ เพราะว่า ต้องให้อาจารย์ของผม ทำให้ดูนะ ให้ครูผมทำให้ดู ก็คือพูดง่ายๆคือมีวัตถุดิบ เตรียมวัตถุดิบไว้ ถ้ามีชิปก็ต้องใช้สิ่ว ตอกชิปออกจากแผงวงจรสีเขียวออกมาก่อน ออกมาให้เหลือแต่ชิป ถ้าถ้าเป็นการลอกทองเป็นพัสดุที่วัตถุดิบที่มีทองติดอยู่ ก็ต้องตัดนะครับ ตัดชิ้นนั้นออกมาชิ้นที่มีทองติด ก็ต้องเตรียมนะครับ พอไปถึงอาจารย์ผมก็จะ พาทำเลยนะครับ ไม่งั้นก็ ถ้าไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะครับ สมมุติว่า มีวงจรแต่ยังไม่ได้แกะ ไอ ซี มันยังไม่ได้ตัดไม่ทำอะไรนี่ ก็ต้องก็ต้องไปนั่งทำนะครับ ตอก ไอ ซี ตอกชิปนะครับ ชิปคือ ไอ ซี ตอกชิปออกจากปิ้นนี้ ออกจากแผ่นวงจรนะครับ เรียกว่าปิ้น ก็ใช้เวลาเป็นวันแล้วนะครับ หนึ่งกิโลกรัม หรือบางคนเยอะกว่านั้น ก็จะใช้เวลา นานกว่านั้นนะครับ ใช้เวลาในการตอกออกมา ใช้ค้อนตอกตะปูและสิ่วตอกออกมานานกว่านั้น หลายวันนะครับ กว่าจะ ทำเสร็จ ถ้าจะ มาเรียนกัน มาเรียนกับอาจารย์ผม มาเรียนกับ พี่ชายผมนะครับ อาจารย์ผมเรียกอาจารย์ว่าพี่ชายนะครับ แต่แต่จริงๆชื่อ ชายทีนะครับ ถ้าจะมาเรียนก็คือต้องเตรียมอุปกรณ์ เตรียมวัตถุดิบ ไว้พร้อมนะครับ มามาถึงปั๊บมาแต่เช้าก็มา ลงมือทำเลยทำเป็นวันนะครับ กะจะมาเที่ยงแล้วทำเสร็จ บ่ายสามบ่ายสองนี่ไม่ไม่เสร็จไม่เสร็จ ผมไปเจ็ดโมงเช้าได้กลับบ้าน เกือบทุ่มนะครับ อันนี้ก็คือ คุกกี้อ่า คุกกี้หน้านิ่มนะครับ เนื้อคุกกี้จะนิ่มนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นช็อกโกแลต ต้องกินตอนร้อนนะครับ ช็อกโกแลตมันจะเยิ้มมันจะเยิ้มอย่างนี้ อันนี้ก็ ทำขายนะครับ ทำขายแต่ว่า ยังรับออเดอร์น้อยอยู่นะครับ ยังทำน้อยๆอยู่ ยังทำออเดอร์น้อยๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้เริ่มต้นทำอย่างแบบ ทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบ ทำเป็นร้านนะครับ ยังไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ ยังไม่ได้ตั้งร้าน อันนี้คือจะให้ดูก็คือ มัฟฟิน มัฟฟินนะครับ อันนี้ก็คือว่า อันนี้คือคนทำนะครับ คือภรรยาของผมนะครับ
อย่างร้อนๆนะครับ
ก็ ได้มาจาก
ร้อนๆคนเต็มที่
TikTok ได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เอามาทำ
นี่อะไรอีกเนี่ย
ช่วงโควิดนี้ก็
นี่สีส้มๆนี่เหรอเนี่ย
คนก็ไม่ค่อยมีงานนะครับ ก็หาอะไรทำ
เกรดเหรอ
ก็มีดารานะครับ มีดาราทำมัฟฟินขาย ก็เลยทำ มัฟฟินเหมือนกันนะครับ ทำ ทำสูตรเดียวกันกับดาราทำขายนะครับ
นี่เกรดหมูครับดีนะครับ
ของดาราทำขายนี้ ทำขายใน ในราคาหลักร้อยนะครับ แต่ว่า ของผมนี้ อ่า ก้อนละยี่สิบห้าบาทนะครับ ชิ้นละยี่สิบห้าบาท
รู้สัดส่วนต้องดูให้ทันนะครับไม่ไม่ได้หมดสัดส่วนหรือหรืออาจจะหมดสัดส่วน
ห้าชิ้นร้อยนะครับห้าชิ้นหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าก็ยังไม่มีความพร้อมที่จะ
ไว้ภายหลังก็ได้นะครับ
ทำขายในปริมาณมากนะครับ ก็ทำไปขายที่ทำงานนะครับ
นี่อันนี้อะไรครับเนี่ย
ทำไปขายที่ทำงานวันละเล็กวันละน้อยนะครับ
อะไร
พอได้เงิน
มีฟักทองอันนี้กำลังวัน
วันละ
ตู้นี้มานะครับอ๋อ
กำไรวันละ สองร้อยสามร้อยนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ
อันนี้จะทำชุดใหญ่เลย
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ตอนนี้กำลัง
อืม อันนี้คือไก่ย่างนะครับ อันนี้ก็ได้สูตรมาจากอินเทอร์เน็ต
ทำไก่ทอด
ไก่ย่าง
ในในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
ก็ไปดูเอานะครับ
มี
อันนี้ก็คือว่า
น้ำตาล
ทำ ทำคลิปนี้ก็คือทำที่ไปที่มาของคลิปผมนะครับ
เกลือ
ว่า
ซอสหอยนางรม
ทำไมผมโพสต์คลิป
ขาว
หลายรูปแบบจังอะไรนี้ ถ้าคนสงสัยนะครับ
อันอันนี้ไก่อะไรครับเนี่ยไก่ที่เอาลง
ผมก็จะทำเรื่องอะไรบ้าง ผมอาจจะ
ปีกไก่
ตั้งเป็นหัวข้อต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ อย่างเช่น อ่า อย่างเช่น รัตนพรฟาร์ม
แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้
นี่นะครับ รัตนพรฟาร์มเป็น อี พี หนึ่ง สวนสกัดทอง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่นี้นะครับ
หมักไว้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาที
ก็จะมีนะครับ มีไปเรื่อยๆ ความรู้ที่ผมจะให้นะครับ มี จะมีความรู้ทั่วไป มีเรื่องแปลก มี อ่า เกร็ดความรู้วิชาทำมาหากินนะครับ อันนี้คือ อ่า แอปที่ทำวิดีโอแล้วใส่เพลงนะครับ อันนี้ยังไม่มีคนดูเลยกดให้กดดูให้ผมหน่อยนะครับคลิปนี้คลิปนี้นะครับ เพื่อนถามนะครับเพื่อน
สวัสดีนะครับเพื่อนๆ
เพื่อนใน
คือมีเพื่อนถามขึ้นมาว่านะครับ
อ่า กลุ่มที่เรียนถามนะครับว่า
ว่า
ใส่เพลงยังไงนะครับ
ทำคลิปแล้วใส่เพลงยังไง
ครับอืม
นี่นะครับ
ใส่เพลงมาเบาๆนะครับ ก็ไปดูเอานะครับ
คือมันมีเสียงเพลงประกอบภาพวิดีโอ
สุดท้ายนี้ก็
คุณจะไปหาภาพนิ่งอะไรมาต่ออะไรก็ได้นะครับ
ความแดงขอเป็นวันเกิดแก่ทุกท่านนะครับ
เปิดเสียง ทีนี้ ในส่วนท้าย
ที่เข้ามาดู YouTube ผมนะครับ เข้ามาดู Facebook ผมนะครับ Facebook ผมเพจผมก็มีนะครับ เพจผมก็มีอีก เพจ อ่า เพจ ฟรีสไตล์ by จิ้งนะครับ ฟรีสไตล์ภาษาไทยนะครับ ฟรีสไตล์ by จิ้ง by ภาษาอังกฤษจิ้งนะครับ จออีกอนจริงไม่โทจิ้งนะครับ อันนี้ก็กดไลค์กดติดตามนะครับ มาดูคลิปต่างๆนะครับ มากดไลค์คลิปนะครับ ก็จะมีเรื่องราวที่จะให้ดูให้รู้พูดให้ฟังเป็นความรู้นะครับ ก็จะมีอันนี้เห็นไหมรัตนพรฟาร์ม อี พี หนึ่ง อันนี้ถึง อี พี สาม แล้วนี่ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับ ก็กดให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อันนี้ก็นะครับ Facebook ผมเฟซอะไรนะครับ Facebook ผมนี่คือ Facebook ผมนะครับ ก็ติดตามกดเป็นเพื่อนได้นะครับ บงกรพงศ์คนรักครอบครัวนะครับ ก็มาติดตามผมนะครับ มากดเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ ก็จะมีเรื่องราวพูดให้ฟังมีข่าวมีสารอะไรนะครับ มีอะไรดีๆก็จะแบ่งปันให้กันนะครับ อันนี้ลูกสาวผมนะครับ กินส้มตำสิ่งที่ชอบคือปลาแดก ซื้อส้มตำมานะครับ ต้องต้องมีปลาแดกมาด้วย ต้องมีปลาแดกมาด้วยนะครับ แล้วก็แกะปลาแดกให้กินนะครับ สิ่งที่ชอบ อันนี้ก็ต้องรีวิวให้หน่อยนะครับ บริษัทที่สร้างบ้านผมนะครับ ก็ยังดูแลจนถึงตอนนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมาซ่อมประตูให้อีกนะครับ พรุ่งนี้เช้า ประตูล้อหลุดนะครับ อันนี้คือการสกัดปูนออกจากซิงค์นะครับ เพราะว่าซิงค์เกิดการแตกนะครับ ซิงค์เกิดการแตก เนื่องจากมีการกระแทกค่อนข้างแรงนะครับ ซิงค์เกิดการแตกค่อนข้างกระแทกแรงนะครับ ซิงค์แตก กดติดตามผมนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทำให้ผมทำ YouTube ผ่านด้วยนะครับ มียอดเท่าไหร่ มีวิวเท่าไหร่นะครับ ถึงจะผ่านนะครับ ตามกฎตามเกณฑ์ของ YouTube นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูผม ที่กดติดตามกดไลค์ให้ผมนะครับ ฟรีสไตล์ by จิ้งนะครับ กดช่องนี้นะครับ กดช่องนี้เลยนะครับ อยากรู้เรื่องจะค่อยๆโพสต์คลิป อย่างน้อยวันละคลิปนะครับ อย่างน้อยวันละเหมือนวันละโพสต์วันละเรื่องนะครับ แต่ถ้ามีแรงเหลือก็จะโพสต์สองนะครับ โพสต์สอง โพสต์สามนะครับ ไหนล่ะ ก็จะกดช่อง กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ ช่วยกดด้วยนะครับเรื่องสกัดทอง เรื่องแพะ เรื่องแกะนะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือว่า พาไปเจาะหูนะครับ อยากเจาะหู
อืมประมาณนั้นอะแค่ตัวเองจะตกใจเสียงมันเฉยๆอย่างเงี้ย
อยากจะเจาะหูนะครับ พูดว่าป๊าป๊าหนูอยากเจาะหู ม้า พาหนูไปเจาะหูหน่อย หนูอยากเจาะหู ก็เลยจัดให้เลยนะครับ ไม่ ไม่ ไม่กลัวเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีกลัวแต่มีน้ำตานิดนึงนะครับ ได้ตุ้มหูสมใจอยากนะครับ ได้เจาะหูกัน
เจ็บก็ว่าเมื่อกี้น้อง
ที่ร้านทองนะครับเจาะหู
พี่ดูสิโตเท่ากันไหม
เจาะหูครั้งแรก ชื่อไพลินนะคะ ติดตามช่องพ่อหนูด้วยนะคะ ก็กดไปดูเอานะครับ กดดูกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับ
มาดูเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนเจาะไปแล้วเมื่อกี้
ตัวเท่ากันนี่เหรอครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
น้องอาสา
มีความรู้มีอะไรดีๆ จะเอามาแบ่งปันให้ดูครับ เอามา เอามาให้แบบเกล็ดๆเนื้อๆแบบหมดเปลือกนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูครับ แต่ว่าเรื่องสกัดทองนั้น ถ้าใครอยากทำนะครับ
อันนั้นทองแท้ไหมครับ
ใครอยากทำนะ จะต้องไปทำ
โอ้ยมันเจ็บแม่เนี่ยเจ็บแล้วนี่
อยู่ที่
ทองแท้มีอันเล็กๆอย่างนั้นไหม
บ้านไร่ชายทีนะครับ
ต้องสั่งใช่ไหมถ้าจะได้กลม
แม่หนูน่าจะเจ็บกว่าหนูนะ
ที่นั่นก็จะมี
ก็มีหรอกแต่ว่าไม่มีวันนี้วันหลังค่อยมาเอาของเขาบอกเขาไว้
อ่า ฟาร์มแพะฟาร์มแกะขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ มีการสกัดโลหะมีค่านะครับ
ๆประมาณกี่วันถึงถอดตัวนี้ออกได้คะ
บางอย่างก็ เผาบางอย่างก็ต้องใช้สารเคมี
รอให้แผลน้องแห้ง
อ๋อแผลแห้งก็ใส่อันอื่นลงไปเลย
ในการสกัดนะครับ
มันเสมอกันไหมล่ะแป๋ว
ถ้า
เด็กยังไม่แพ้เสมอกันใส่ได้ตลอด
ถ้าทำถ้าจะทำก็
ก็ดูสิยิ่งดูยิ่งยิ่งยิ่งดูก่อนจริงว่ามันตรง่กันไหม
อา ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนี้ไม่เสร็จนะครับ
น่าจะขนาดเท่ากันอยู่นะ
เป็นวันนะครับ ทำอยู่อย่างนั้นเป็นวันนะครับ
เขียวไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
คนคนปวดนุ่มแต่ไม่เสียว
เหรอ
ก็คือว่าถ้า ถ้าผมจะทำคลิป
แม่มันจะมีแผล
สอนแบบสอนจนจน
มันก็ไม่มี
จนทำเป็นจนคนดูทำเป็นเลยนี้
นะ ตรงๆเอาข้างนี้ก่อนเอาข้างนี้
ผมยังไม่ได้ออกแบบว่าจะทำยังไงนะครับ เพราะว่า
ตัวเองอยู่นิ่งๆมัน
อยู่นิ่งๆ
คง
ไม่เจ็บ
สิมันไม่เจ็บ
ต้อง ไปหา
เอาก็อยู่ดีๆมันจะ
อาจารย์ไปหาครู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตกใจ
ผมแล้วแล้วก็
หันมองหน้ามาทางพี่
หันหน้าไปทางพี่มันจะได้ตรงๆพี่มันจะได้ทำให้
ไปคุยกันเป็นตั้งหลักว่าจะทำยังไงนะครับ
พี่จะให้สัญญาณนะ
ก็จะทำอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็ได้ขออนุญาต ครูผมนะครับ ขออนุญาตพี่ชายที
ขา
ในการ
อย่าตกใจเลยปกติปกติไม่เป็นไร
เอาเรื่องราว ระหว่างเราเอาเรื่องราว เอาวิชาที่ให้ผมมามาเผยแพร่นะครับเอาทำ YouTube นะครับ
เจ็บไหมล่ะไม่เจ็บปกติ นิดเดียวนิดเดียวมดกัดมดกัดเห็นไหม มดกัดแล้วมดกัดแล้ว
แม่หนูไม่จอ
ก็ขอบคุณ
อดทนนิดเดียวเอง
พี่ชายมากนะครับ
ไม่เจ็บหรอกอุ้ยแค่นี้เอง
อันนี้ ไม่ ไม่กลัวนะ ตื่นเต้นมาก อันนี้ไม่ อันนี้เด็กไม่ได้กลัวนะครับ
อ่ากอดไว้ก่อน
แต่ตื่นเต้น
อุ้ยมันไม่เป็นอะไรหรอกเห็นไหมแม่ยังเจาะเลย
อืม
หนูเจ็บ
เจ็บนิดเดียว
เอาไหม
เจาะไปละข้างหนึ่งนะครับ
อ่าอ่าโอเค
เอานิดเดียวข้างเดียว
ใช่ไหม
โอเค
ในในใน
นิดเดียวข้างเดียว
ข้างนึง
วิดีโอเจาะไปละข้างหนึ่ง
ข้างนี้ก็สวยแล้ว
อีกข้างเดียวอีกข้างเดียวเดี๋ยวแม่จะพาไปโรงเรียนละ
อันข้างที่สองนะครับ
เดี๋ยวพ่อซื้อไอติมให้กิน
กินไอติมเนี่ย
ดูนะครับ ดูดู
เดี๋ยวพ่อ
นิดเดียว
สีหน้านะครับ
ซื้อไอติมให้กินพ่อพ่อมีโค้ดลด
เห็นไหมเดี๋ยวจะไปคุยให้
โอเคไหม
ราคา
เพื่อน
โอเคไหม
แม่หนูจับให้นิดนึง
เออแม่จับให้นิดนึงโอเค
โอเค โอเค
แม่จับไว้ดีๆนะครับดูสีหน้านะครับ
ให้แม่จับให้นิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามาทางพี่
หันหน้ามาทางพี่เห็นไหมมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่ร้องไห้นะครับ
เห็นอุ้ย
กัดฟันใส่เลยนะครับกัดฟันใส่เลยไม่แบบ
อุ้ยสเวนเซ่นเขามีนั้นด้วยมีโป่งด้วยจริงนะจริงนะ
ใจมากนะครับ อืม กัดฟันใส่เลยใจ
อ่
เสร็จแล
มาก เสร็จแล้ว
าเสร็จแล
้ว
ไม่เจ็บ
้ว เห็นไหม
เสร็จแล้วเป็นยังไง
ไม่เจ็บนะครับอืม
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
เนี่ยตอนนี้จะ
เดี๋ยวไปดูคลิปตอนท้าย
เนี่ย
ไหมน่ะแค่นั้นเอง
อันนี้มันอยู่ข้างหูข้างหูตัวเองอ่ะ
มัน
มัน
เดี๋ยวไป
ก็จะเสียง
เลยเสียง
ดู
ดัง
ดังและตก
ตรงนี้มันเจ็บ
นิดเดียว
เออนิดเดียว
เดี๋ยวมันจะมี
แล้วก็หายตอนนี้หาย
ไงที่มัน
เอ่อ
หรือยัง
โดนไง
ตอนนี้หายเจ็บหรือยัง
หายยัง
เห็นไหมอุ้ยอยากจะ
มีตอนนี้
หายยัง
เสียน้ำ
ตอนนี้นะครับ
บอกว่าจะกำลัง
ของน้องไม่เท่ากันนะ
เหรอ
มีอีกนิดนึง
ไม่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 ข้างนี้ก่อน กลัวอะไร นิดเดียว
อันนี้เตรียมเงินไว้จ่ายค่าตุ้มหูนะครับ
น้ำพิมจะเริ่มทำแล้วค่ะน้ำพิมยิ้มหน่อยน้ำพิมยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแล้ว
จริงๆก็มีทองว่าจะเอาไป
สู้
เอาไปแลกนะครับอยากได้
อย่าอย่าทะเลาะกัน
อย่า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 
ตุ้มหู
อย่าทะเลาะกัน
อย่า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีมีทองอยู่จะเอาเอาทองไปแลกเอา
เดี๋ยวแล้วก็ไปไกลๆอย่ามาจับ
เออน้องให้กำลังใจไง
ตุ้มหูนะครับ
พี่กับให้ตีก็อย่าไปจับกับเขา
แต่ว่ายัง
ตีกันแล้วครับตีกันแล้วตีกันแล้ว
ยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า
ไม่ใช่นักมวยนะ
ยังไม่มีเวลาแบบขับรถหาร้านที่มีตุ้มหูถูกใจนะครับ
อ่ามา
อ่าแม่ใกล้อยู่แม่ใกล้อยู่แต่พี่เขาก็จะเจาะตรงนี้ไงพี่เขาจะไม่สะดวกแม่ก็ใกล้แค่นี้ไง
อันนี้คือลูกสาวอีกคนหนึ่งนะครับชื่อทับทิมนะครับ อันนี้ก็เจาะหูเหมือนกัน
อุ้ยแม่เจาะตอนตั้งแต่เด็กแม่ก็ลืมไปแล้ว จำไม่ได้หรอกตอนนั้นเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ใช่นักมวยนะ
นี่เห็นไหมไม่กลัวเลย
จอดแล้วก็ไปไกลๆอย่า
เออน้องให้กำลังใจไง
ก็
พี่กับไพไพลินก็อย่าไปจับกับ
กดเข้ามาดู
ตีกันแล้วครับตีกันแล้วตีกันแล้ว
YouTube ผมนะครับ แล้วก็กดติดตามกดไลค์นะครับ
ไม่ใช่นักมวยนะ
กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผมนะครับ มีอะไรดีๆผมจะแบ่งปันให้นะครับถ้า
อ่ะแม่ใกล้อยู่แม่ใกล้อยู่แต่พี่เขาก็จะเจาะตรงนี้ไงพี่เขาจะไม่สะดวกแม่ก็ใกล้แค่นี้ไง
ยอด ติดตามถึงเกินพันนะครับ ผม จะมีของดีกว่านี้มาพูดให้ฟังอีกครับ
อุ้ยแม่เจาะตอนตั้งแต่เด็กแม่ก็ลืมไปแล้ว จำไม่ได้หรอกตอนนั้นเป็นยังไงอ่ะ
จะมีแบบ เรื่องราวดีๆมีอะไรให้ดูให้ให้ฟัง
ทำมานะคะเดี๋ยว เดี๋ยว น้องให้แง่แง่แง่เลย
อีกเยอะนะครับ กดติดตามผมนะครับ กดติดตาม YouTube ผมนะครับ ฟรีสไตล์ by จิ้งนะครับ ช่วยกันกดนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ